สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์ สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้สิมีอัปเดตตัวสปานะคะ สปาเราปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะคะ ด้วยราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ 4 บาท หลักๆเนี่ยที่เราปรับประมาณการเราปรับคำแนะนำคือมาจากเราปรับประมาณการโดยรวมโครงการใหม่ของเขาเข้าไปคือ Wellness Destination ซึ่งเล่าก่อนว่าโครงการนี้มันเป็นแผนในอีกประมาณ 2 ปีข้างหน้าที่มันจะเปิดให้บริการ ล่าสุดเนี่ยทางบริษัทเขาได้ลงนามตัว leasehold right ไปแล้วหรือสัญญาเช่าพื้นที่เช่าที่ดินไปแล้วซึ่งมันเป็นความคืบหน้าแล้วก็เลยได้รวมอันเนี้ยไว้ในประมาณการของเราโครงการนี้มีมูลค่ารวมๆประมาณ800กว่าล้านนะคะก็จะมีทั้งสัญญาเช่าที่ดิน30ปีเช่าอาคารอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีพวกค่าเช่าต่างๆโครงการนี้จะเปิดให้บริการใน quarter 1ปี 2027 นะคะจะประกอบด้วย โรงแรม50ห้อง แล้วก็มีพวกพื้นที่ wellness เช่นสปาบริการพวก wellness ต่างๆเนี่ยอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งโครงการนี้มันจะเปิดใน quarter 1ปี 2027 ในปีแรกๆอะค่ะปีแรกเรามองว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้กำไรหรอก2ปีแรก ปีหน้ามันจะมีพวกค่าใช้จ่ายเข้ามาก่อนปีถัดไปมันช่วงเปิดแรกๆมันจะมี pre opening มันจะขาดทุนนะคะจะไปเป็นกำไรในปี 2028 ประมาณ13ล้านซึ่งจะคิดเป็นประมาณ 5-8% ของตัวกำไรของสปานะคะถ้าคิดเป็น value ทั้ง30ปีแล้วค่ะจะคิดเป็นประมาณ80สตางค์ต่อหุ้นสำหรับสปานะคะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เรา factor in เข้าไปก็คือเรื่องของแนวโน้มของธุรกิจของเขาธุรกิจหลักๆของเขาอะค่ะปัจจุบันเราเห็นทิศทางที่ดีขึ้นมานะคะในแง่ของตัวรายได้ต่อสาขาเนี่ยเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เราเห็นว่า Q on Q มันดีขึ้น quarter 2เนี่ย รายได้ต่อสาขามันติดลบประมาณ 17% quarter 3 4เราคาดว่าจะติดลบแต่ว่าติดลบน้อยลงมานะคะด้วยความที่เข้าสู่ช่วง High Season แล้วโดยเฉพาะ ที่เราคาดหวังกันคือนักท่องเที่ยวจีนที่จะเข้ามาช่วงตุลาอะไรเงี้ยแล้วก็เพราะว่าพอร์ตลูกค้าส่วนหนึ่งของเขากว่า 30-40% เป็นลูกค้าจีนนะคะดังนั้นในแง่ของ operation ของเขาเรามองว่าเขาน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของปีจนถึงต่ำสุดของเขาไปแล้วในส่วนของ quarter 2 quarter 3 4จะเห็นการ pick up ขึ้นมานะคะในแง่ของ Q on Q แล้วก็ปีหน้าจะเป็นปีที่เขาจะกลับไปเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยรวมเนี่ยด้วยโอเครวมโครงการใหม่เข้าไปซึ่งน่าจะเป็น upside ที่ดีเป็น potential growth ที่ดีให้กับทางบริษัทตั้งแต่ปี 2027 การฟื้นตัวของธุรกิจหลักนะคะเราก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะคะด้วย target ใหม่อยู่ที่4บาทค่ะ